ผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้บีบหัวใจของคนเป็นลูกนะคะเมื่อมีลูกสาวรายหนึ่งโพสต์บอกว่าพ่อของเธอป่วยติดเตียงแต่ว่าอำเภอเนี่ยให้หามพ่อไปทำบัตรประชาชนทีนี้พ่อมาทำวันนี้นะคะทำบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วอีกวันหนึ่งพ่อของเธอเสียชีวิตค่ะ ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับลูกสาวนะคะซึ่งเธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าคุณพ่ออายุปีนี้ 66 ปีแล้วป่วยติดเตียงจากเส้นเลือดสมองแตกมา 5-6 ปีซึ่งจริงๆแล้วบัตรประจำตัวประชาชนของพ่อเนี่ยหมดอายุไปตั้งแต่เมษายนปีนี้ซึ่งตนก็ต้องไปเบิกยาให้กับคุณพ่อโดยพ่อของเธอจะใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงของทางราชการของพี่ชายโดยทางโรงพยาบาลแจ้งบอกว่าต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่เพื่อจะได้ใช้สิทธิ์ในการเบิกต่อซึ่งวันที่ 7 มิถุนายน 2566 แม่เดินทางไปที่ว่าการอำเภอปทุมธานีแล้วก็ถามเจ้าหน้าที่บอกว่าบัตรประชาชนของพ่อเนี่ยหมดอายุแล้วนะแต่พ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียงช่วยเหลืออะไรได้ไหมเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วยเหลือไม่ได้ก็ต้องแบกผู้ป่วยมาทำบัตรประจำตัวประชาชนที่อำเภอเท่านั้นอันนี้คือคำตอบของเจ้าหน้าที่นะคะทีนี้ลูกสาวทำยังไงต่อลูกสาวก็เลยจ้างรถกู้ชีพเพื่อพาพ่อไปทำบัตรประจำตัวประชาชนซึ่งพอถึงที่อำเภอเจ้าหน้าที่ก็แค่ถ่ายรูปพ่อแล้วก็ติดบัตรประชาชนเท่านั้นไม่มีการพิมพ์ลายมือหลังจากนั้นเธอก็บอกว่ากลับบ้าน วันรุ่งขึ้นค่ะมาเจอเรื่องเศร้าคุณพ่อของเธอเสียชีวิต ทีนี้หลังจากเกิดเรื่องเธอก็ได้มีการโพสต์เรื่องราวทั้งหมดเป็นบทเรียนของระบบราชการไทยที่ไม่มีระบบเอื้อต่อผู้ป่วยติดเตียงเลยแถมคุณพ่อยังไม่ได้ทันใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิค่ารักษาเลยแต่กลับได้เป็นบัตรใบบรณะแทนนะคะซึ่งเหตุการณ์เธอนี้เธอบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ช็อกความรู้สึกอยู่พอสมควรเหมือนกัน
ครับคือเรื่องนี้พูดตรงๆยังไม่ชัดเจนหรอกว่าพ่อเธอเสียเพราะว่าถูกหามไปที่อำเภอเพื่อไปทำบัตรประชาชนแค่ไม่กี่นาทีหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
แต่มันก็น่าคิดเพราะว่าพ่อเธอป่วยติดเตียงมา 5-6 ปีก็มีชีวิตได้แต่
ใช่
จู่ๆเนี่ยพอโดนอำเภอบังคับว่าต้องหามไปวันรุ่งขึ้นพ่อเสียเลยมันก็เกิดคำถามตามมามากมายนะครับล่าสุดคุณธิตยาเกตการผู้สื่อข่าวMONO29ของเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตไปพบกับนายธรรมนูญแจ่มใสนายอำเภอเมืองปทุมธานีไปเยี่ยมบ้านของครอบครัวผู้เสียชีวิตพอดีทางนายอำเภอเนี่ยก็ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วบอกว่าเคสนี้จะนำไปเป็นบทเรียนแก้ไขปัญหาระบบการทำบัตรประจำตัวประชาชนให้กับประชาชนแล้วก็น้อมรับความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นายอำเภอบอกว่าวันเกิดเหตุตัวเองไม่ได้อยู่ที่ที่ว่าการอำเภอก็เดี๋ยวต้องไปสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนว่าใครเป็นคนพูดว่ายืนยัน หากมีความผิดก็จะลงโทษตามระเบียบนะครับเบื้องต้นเนี่ยกรณีผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการญาติสามารถเขียนคำร้องให้เจ้าหน้าที่ไปดำเนินการที่บ้านได้ซึ่งเรื่องนี้ก็มีคำยืนยันจากประธานสหพันธ์ปลัดอำเภอแห่งประเทศไทยแล้วที่เขายืนยันบอกว่าเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐนะที่ต้องไปที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ของผู้ป่วยติดเตียงของผู้สูงอายุแล้วก็ไปทำบัตรประชาชนให้
ค่ะ
กรณีแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ซึ่งก็มีหลักปฏิบัติชัดเจนนะคะหลังจากนี้ก็ต้องตรวจสอบสาเหตุกันต่อไป